สวัสดีค่ะ พบกับคณิตม.ต้นง่ายง่าย by ครูตุ๊กนะคะ วันนี้นะคะเรามาดูกันในเรื่องของเลขยกกำลังค่ะ ครูมีมาฝาก เพราะว่าในส่วนของเรื่องของเลขยกกำลังเนี่ยหลายๆ คนคิดว่าครูคิดว่าคงทำได้ถูกไหมคะแต่เราจะทำยังไงให้ทำได้ด้วย แล้วก็ทำได้เร็วด้วยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยชอบเรื่องเลขยกกำลังนะคะ ถ้าเห็นโจทย์ข้อนี้นี่ bye bye เลยถูกไหมคะเพราะอะไรเพราะว่าเลขฐานของเลขยกกำลังก็เป็นตัวแปร เลขชี้กำลังยังมาเป็นตัวแปรอีกถูกไหมคะ เป็นตัวแปรเดียวไม่พอยังเป็น2ตัวแปรอีก ถ้าเราทำวิธีตรงนะคะ ถ้าเราทำวิธีตรงยุ่งยากวุ่นวายแน่นอนนะคะ แต่วันนี้ค่ะครูมีเทคนิคในการทำข้อสอบในลักษณะแบบนี้มาฝากนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะต้องทำยังไงคิดยังไงนะคะอ่ะดูนะคะดูลักษณะของโจทย์นะคะ จะเห็นว่าเลขฐานเนี่ยเราไม่สนใจ เพราะว่าฐานมันเท่ากันหมดเป็น a เหมือนกันหมดถูกไหมคะ แต่เลขชี้กำลังเป็นตัวแปรถูกไหมคะ โจทย์ข้อนี้เลขชี้กำลังเป็นตัวแปร แล้วมีตัวแปรไม่ใช่แค่ตัวเดียว มีตัวแปร2ตัว คือตัวแปร m กับ n ถูกไหมคะ มีตัวแปร m กับ n ถ้า จะทำวิธีตรงอย่างที่ครูบอกว่ามันต้องใช้เวลาสักพักแหละกว่าจะได้คำตอบปลดล็อกได้คำตอบออกมาถูกไหมคะ แต่วันนี้มีวิธีคิดให้นะคะ ถ้าเจอในลักษณะแบบนี้นะคะให้น้องๆนะคะ สมมุติค่าของตัวแปรขึ้นมาเลยนะคะ สมมุติค่าของตัวแปรขึ้นมาเลย ตัวแปรที่ว่าคือตัวแปรที่เป็นเลขชี้กำลังนะคะ เป็นตัวแปรที่เป็นเลขชี้กำลัง ดูสำรวจดูก่อนว่าเลขชี้กำลังมีตัวแปรอะไรบ้างนะคะ ในโจทย์มีตัวแปรอยู่2ตัวคือ m กับ n ถูกไหมสำหรับเลขชี้กำลัง เพราะฉะนั้นครูก็จะสมมุติค่าเฉพาะค่าตัวแปร m กับตัวแปร n เท่านั้นนะคะ สมมุติยังไงล่ะ สมมุติเป็นจำนวนอะไรก็ได้นะคะ ให้มันง่ายต่อการคำนวณสำหรับเรา ไม่ต้องไปยกไม่ต้องไปให้ m เป็น100 m เป็น200นะคะ ยุ่งยากเกินไป เอาจำนวนน้อยๆ ง่าย ๆนะคะ ครูจะสมมุติให้ m เป็น 1 แล้วก็ m เป็น 2 สมมุตินะคะ สมมุติให้ m เป็น 1 แล้วก็ n เป็น 2 คนอื่นอาจจะสมมุติ จำนวนอื่นก็ได้นะคะอ่ะ สมมุติให้ m เป็น 1 n เป็น 2 แล้วทำยังไงต่อ หลังจากนั้นเราก็นำค่า m กับ n เนี่ยไปแทนค่าลงในโจทย์เลยนะคะ ไปแทนค่าลงไปในโจทย์เลยอ่ะก็จะได้เป็นอะไรคะ เป็น a ยกกำลัง2คูณ m คือ 1 n คือ 2 ดูนะคะ n คือ 2 แทนค่าเลยนะ n ตรงนี้คือ 2 ถูกไหมคะ m ตรงนี้คือ 1 m ตรงนี้เป็น 1 n เป็น 2ครูแทนค่าลงไปในโจทย์เลยนะคะ m เป็น 1 n เป็น 2 ทีนี้ก็หาค่า แทนค่าเสร็จแล้วก็หาค่านะคะ กลายเป็น a ยกกำลังอะไรคะ2คูณ1เป็น 2 บวกกับ4คูณ2เป็น 8 เห็นไหมคะ หารด้วย2คูณ2เป็น 4a กำลัง 4 ถูกไหม ทั้งหมดยกกำลัง 2 ถูกไหมคะ ยกกำลัง n เป็น2คูณกับอะไรคูณกับ a ยกกำลัง1หารด้วย a ยกกำลังอะไรคะ1บวกกับอะไรคะ3คูณ2เป็น6แล้วทั้งหมดยกกำลัง3ถูกไหม1บวก2เป็น3ถูกไหมคะแล้วหลังจากนั้นก็หาค่าค่ะใช้ความรู้ในเรื่องของเลขยกกำลังนี่แหละนะก็มีอยู่ไม่กี่ข้อเองเนาะสำหรับเรื่องของเลขยกกำลังอันนี้ก็จะกลายเป็นอะไรคะ a กำลัง10หารด้วย a กำลัง4ถูกไหมคะทั้งหมดยกกำลัง2แล้วก็คูณกับอะไร a ยกกำลัง1ส่วนด้วย a ยกกำลัง7ทั้งหมดยกกำลัง3กลายเป็นอะไรคะ คิดในวงเล็บก่อนก็ได้หรือจะกระจายยกกำลังเข้าไปก่อนก็ได้นะคะแต่ว่าข้อนี้ครูอยากขอคิดในวงเล็บก่อนนะคะมันหารกันอยู่ถูกไหมคะเลขยกกำลังหารกันฐานเท่ากันให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันกลายเป็น10ลบ4กลายเป็นเหลือ a ยกกำลัง6ถูกไหม10ลบ4เหลือ6กลายเป็น a ยกกำลัง6 a ยกกำลัง6แล้วทั้งหมดยกกำลัง2อีกชั้นหนึ่งถูกไหมคะคูณกับส่วนฝั่งนี้ คู่นี้นะคะคู่นี้กลายเป็น a ยกกำลัง ตัวตั้ง1ลบ6เอ้ย1ลบ7ถูกไหมคะ1ลบ7ก็จะกลายเป็นลบ6อันนี้ใช้10ลบ4ก็จะกลายเป็น6ถูกไหม ถูกไหมคะอันนี้ นำเลขชี้กำลังมาลบกันเหมือนกันฐานเท่ากันนำเลขชี้กำลังมาลบกันกลายเป็น1ลบ7นะคะก็จะกลายเป็นลบ6เพราะฉะนั้นมันคือ a ยกกำลังลบ6แล้วทั้งหมดยกกำลัง3เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็ทำยังไงต่อกำลังซ้อนกำลังให้นำเลขชี้กำลังมาคูณกันกลายเป็น a ยกกำลัง12คูณกับ a ยกกำลังลบ18เห็นไหมคะพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เป็นเลขยกกำลังคูณกันที่มีฐานเท่ากันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันเอา2ตัวนี้มาบวกกันเห็นไหมคะกลายเป็นอะไรคะกลายเป็น a ยกกำลังลบ6ถูกไหม12บวกกับลบ18เท่ากับลบ6ลบ6 a ยกกำลังลบ6เปลี่ยนค่ะเปลี่ยน a ยกกำลังลบ6ให้กลายเป็นเศษส่วนกลายเป็นเศษ1ส่วน a ยกกำลัง6ทันทีนะคะได้แล้วคำตอบแต่ตรงนี้ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายที่มีในช้อยถูกไหมเพราะจะสังเกตเห็นว่าในช้อยไม่มี1ยก1ส่วน a กำลัง6เลยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นพอเราได้ตรงนี้ปุ๊บนะคะเราต้องไปเทียบค่ะดูนะคะอันนี้เท่ากับ a เศษ1ส่วน a กำลัง6ใช่ไหมเก็บไว้ก่อนเราต้องไปเทียบค่ะนำค่า m กับ n นี่แหละไปแทนค่าลงในตัวเลือกตัวเลือกข้อที่1หายนะคะข้อที่1นะคะ นะลงไปแทนในตัวเลือกนะคะลงไปแทนในตัวเลือกทุกตัวเลือกนะคะแล้วตรวจสอบดูซิว่าตัวเลือกไหนที่ให้คำตอบเท่ากับเศษ1ส่วน a กำลัง6นะคะข้อนั้นแหละจะเป็นคำตอบนะคะเอาลองแทนดูนะคะแทน m เป็น1 n เป็น2เหมือนกันนะคะ m เป็น1 n เป็น2นะคะแทนทุกข้อเลย m เป็น1 n เป็น2 n เป็น2นะคะอันนี้ n เป็น2 m เป็น1 n เป็น2 n เป็น2 m เป็น1 m เป็น2อ่ะหลังจากนั้นก็ค่อยๆหาค่าแทนค่าดูนะคะจากตรงนี้ปุ๊บเท่ากับเศษ1ส่วน a กำลังอะไรคะ 2 คูณกับ1บวก2เป็น3 2 2คูณ3เป็น6กลายเป็นเศษ1ส่วน a กำลัง6เพราะฉะนั้นข้อนี้แหละคือคำตอบที่ถูกต้องเพราะว่าได้คำตอบเหมือนกันกับที่เราคำนวณไว้เลยเห็นไหมคะได้คำตอบเหมือนกันเอาลองตรวจสอบดูข้ออื่นดูซิว่าจะไม่ถูกจริงไหมนะ ลองดูนะคะเป็นเศษ1ส่วนอะไร a ยกกำลังอะไรคะ1คูณ2เป็น2ลบ2กำลัง2เป็น4มีโอกาสเกิดเป็นเศษ1ส่วน a กำลัง6ไหมคะไม่ใช่ถูกไหมมันจะต้องออกมาเป็นเศษ1ส่วน a กำลังลบ2ถูกไหมคะ ส่วนข้อที่3กลายเป็น a ยกกำลังอะไรคะคู่นี้บวกกันก่อนเป็น3 3คูณ2เป็น6เป็น a กำลัง6ค่ะไม่ใช่เศษ1ส่วน a กำลัง6ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ยังไม่ใช่คำตอบนะไปดูต่อในข้อที่4ข้อที่4ก็จะเป็น m บวก n เป็น a ยกกำลังเท่าไหร่5คูณ2เป็น10นะคะ10คูณกับอะไร1บวก3 1บวก2เป็น3ก็จะเท่ากับ a ยกกำลัง30ซึ่งมันก็ไม่ใช่เศษ1ส่วน a กำลัง6เช่นเดียวกันนะคะแค่นี้เองสุดท้ายเราก็ได้คำตอบมาได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการทำโจทย์ที่เป็น เลขยกกำลังที่มันวุ่นวายนะคะหลังจากนี้น้องๆรู้เทคนิคแล้วก็นำไปใช้ในการสอบต่างๆได้นะคะหรือก็ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็ฝากน้องๆนะคะสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะไว้เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พบกับเทคนิคต่างๆเดี๋ยวจะนำมาเสนอให้อีกนะคะสำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ